จ้าสาธุมื้อนี้ ย่านาคีสิมาไลฟ์สด เพราะว่าย่าสิเปิดช่องของตัวเองก็คือ ช่องของย่านาคีบารมีนำโชค มื้อนี้ย่าก็สิบอกแนวทางงวดประจำวันที่สิบหกสิสิมาฮอดก็ขอให้ ลูกหลานของย่าทุกคนที่รู้จักย่าตั้งแต่ ตั้งแต่เปิดช่องกับคุณบุญนำโชค แม่มพาโชคกะบัดนี้ย่าก็สิได้มาเฮ็ดช่องของตัวเองก็คือ ช่องของย่านาคีบารมีนำโชค ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ย่าแน่เด้อทุกๆคนที่รู้จักย่าทั่วประเทศไทย ก็ขอให้เฮงๆปังๆ ตั้งแต่ย่าไปทำบ้านแม่ตะเคียน ตั้งแต่ครั้งแรกก็คือเข้ามาสี่งวดแล้วก็คืองวดแรกก็คือเข้า สี่เจ็ด แล้วงวดที่สองก็เข้า เก้าสอง สี่หนึ่งหนึ่ง งวดที่สามมาเข้า แปดศูนย์สิบเจ็ด แล้วก็งวดที่สี่ที่ผ่านมาก็คือห้าห้าสอง ถ้าเราตัดเล่นก็คือ ห้าห้ากับห้าสอง แต่ว่างวดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนที่รู้จักย่าก็ขอให้มีบารมีมีโชค มีชัย ก็ขอให้เฮงเฮงปังปัง งวดที่จะมาถึงนี้ก็ขอให้มังมีสีสุข เลขที่ย่าที่จะปล่อยก็คือศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็หนึ่งเจ็ด หนึ่งห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ดตัวเด่นตัวเด็ดก็คือไปที่ศูนย์ห้าเจ็ด ทีนี้สองตัวก็คือ สิบห้า ห้าเจ็ดตัวเด่นแล้วก็ตัวรองก็คือห้าศูนย์ศูนย์ห้าจ้ะ ก็ขอให้ลูก ให้ลูกให้หลานทุกคนที่รู้จักย่าก็ขอให้ติดตามอย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ย่าด้วย ก็ขอให้ลูกให้หลาน จง มีแต่ความสุขความเจริญและก็ให้รวยรวย เฮงเฮง ให้มั่งมีสีสุข เจริญงอกงาม คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้พรสมหวังดังใจ จุดเป้าหมาย